ครับผมโจครับ อ่าเอกชัยจีนศาสตร์นะครับก็
นี่เป็นนี่เป็นต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแสดง หลักของเราไปแล้ว
ก็ด้วยความที่ว่า ยังไงดีอ่ะ
จริงๆแล้วเราเริ่มเราเริ่มต้นกันมาเรามาขอสถานที่
ก็ เออเข้ามาในห้วงแล้วเนอะ
ครับเฮียขอยืมบ้านหน่อยเฮียอะไรอย่างเงี้ย ได้ยังไงฮะมัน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 เป็นนักแสดงได้ยังไงครับเนี่ยตอนเนี้ย
มาแบบงงๆครับ
ครับ
รู้สึกว่า งงมาก
ฮะ
แต่ก็พยายามพยายามมีความพยายามนะครับเอ่อตัวผมเองเนี่ย ด้วยความที่ว่า ไม่ใช่ดารา
ครับ
ไม่ได้เรียน acting จะบอกว่าไม่มีเฮียอะไรเลยนะครับ
<laughs>
แล้วก็ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า
ผมชื่นชมนะฮะ จากวันแรกเนี่ยเอาเอาในอะไรมุมมองของทีมงานนักแสดงที่ผ่านผ่านการแสดงผ่านผลงานอะไรมากันมานานๆเนี่ย
ครับ
เห็นเฮียแสดงเนี่ยมีแววนะฮะ คือบางคนเนี่ยก็ ถ้ามันจะท่องบทไม่มีพรสวรรค์ก็จะท่องบทอยู่อย่างนั้นนะอย่างเฮียเริ่มมี ขอผมขอปรับคำพูดให้มันเข้าปากได้ไหมเฮียรู้ว่าจังหวะไหนควรจะสวนจังหวะไหนควรจะช้าควรจะเร็ว
ครับ
เรียนเฮียเรียนรู้ได้แค่เพียงแค่หนึ่งวันอ่ะเฮียทำได้อ่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะ เป็นเพราะสัญชาตญาณด้วยเวลาผมผม ด้วยความผมเป็นเด็กช่างเลยมั้ง
ครับ
ผมเจออะไรที่มันมัน มันรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องปรับกูต้องแก้กูต้องเป็น
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเออ เฮ้ยผมต้องทำให้ได้
ครับผม
แล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอโทษที่บางครั้งมันก็หลายเทคหน่อย
ครับ
มันก็ ก็ต้องขอโทษทุกคนอะจริงๆ
โอ้ไม่เป็นไรเฮียแค่นี้สุดยอดแล้ววันนี้ผมเห็นแอบเห็น น้ำตาไหล
ก็มีมี
เล่นละครวันที่สองคือ
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
ขอเชิญเชิญคุณคุณหลานหน่อยฮะน้องภูหน่อยฮะ โอ้โห
ว่าทำไมถึงอินขนาดนั้น
นี่ครับ มาอีกแล้วครับจากรอบเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
เป็นฉากเป็นฉากที่คุณคุณตา กอดหลานมันยังไงฮะ
ผมรู้สึก
ตาส่งอารมณ์ถึงหรือว่ายังไง
เออ
แล้วส่งเราส่งอารมณ์
คือคือคือด้วย
มันเป็นฉากฉากนั้นมันเป็นยังไงลูก
ก็ฉากนั้นมันจะคือเหมือนเขาทะเลาะกันอยู่ใช่ไหมครับแล้วคุณตาจะไปห้ามคุณพ่อกับคุณแม่แล้วคือเหมือนผมอะก็เดินลงมาจากบันไดนะครับแล้วก็มาพูดว่าแบบเฮ้ยเอ้ยเราไม่ควรทำแบบนี้กันได้แล้วควรหาวิธีแก้ไขได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ เลยก็แบบเหมือนเราพูดเสร็จปุ๊บเราก็ไปกอดคุณตานะครับก็คือเฮียโจนี่แหละแล้วเหมือนกับเราก็ส่งอารมณ์ไปให้เขาด้วยว่าแบบ เอ้ยเราก็เอ้ยไม่อยากให้ทะเลาะกันแบบนี้เลยช่วยเคลียร์ให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ถือว่ามี
ซึ่ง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 มันเป็นมันเป็น inner อีกอย่างหนึ่งที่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 
ฮะ
หลานส่งมาให้แล้วก็ น้ำตามันก็เลยไหลเองมันมาเองมันทุกอย่างมันเองมันมาหมดเลย
พอจะเริ่มเข้าใจการแสดง
อ่าอ่าครับครับพอพอจะได้รู้ซึ่งผมก็ไม่อย่างที่บอกครับว่าผมผมไม่เคยสัมผัสเรื่องการแสดง ก็ขอบคุณขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณ พี่ต้นขอบคุณน้องภูขอบคุณแบงค์
ครับ ครับ
ที่เราช่วยเหลือกันแล้วก็ขอบคุณน้องอุ้มที่มาเป็นภาระของผม
เน้นเน้นเน้น
นะครับก็ก็ยินดียังยินดีที่จะให้เป็นภาระอยู่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ติดตามฝากติดตามนะครับฝากติดตามในเรื่องต่อๆไป
ครับ
ผลงานดีๆยังมีอีกเยอะครับ
ครับ
เรากำลังคิดเรากำลังทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่คาดฝัน
อ่านี่นะฮะนักแสดงเมนหลักของเรา
เมนนี่คือ
รายใหม่
เมนนี่คือส่งพร้อมเผา
พร้อมเผาเลย
นักแสดงหลักของเรา
ระวังณเดชน์ร่วงเลยนะครับ
เอาละ
โดนต่อย
เอาฝากติดตามด้วยนะครับใจเกเร ดอท ที เอชนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับสปอนเซอร์หลักของพวกเรานะคะก็คือ ซี อาร์ เซเว่น Go นะคะสโลแกนของเขาก็คือ
Anti Hangover ดื่มแล้วไม่มีแฮงครับ
ใช่แล้วค่ะและใครที่อยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์กับพวกเรานะคะติดต่อทางช่องทางที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ